กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ วันนี้ทีมหญิงจะได้เลือก
หมูน้ำตกค่ะ
มาม่ารสหมูน้ำตกนะครับ และเกมวันนี้คือเกมร้องเพลงของศิลปินครับ และกติกาของเราคือผู้แข่งขันจะต้องบอกชื่อเพลงนะครับ และร้องเพลงจากรูปของศิลปินครับ ให้ถูกต้องภายใน 60 วินาที โดยห้ามร้องซ้ำเพลงเดิม ทีมไหนร้องได้มากกว่าทีมนั้นชนะนะครับอ้าวมาเริ่มต้นกันจากทีมหญิงก่อนเลยนะครับกิ่งกับนัทนะครับ
ตั้งใจให้ดี
พร้อมแล้ว 60 วินาที เริ่มครับ ได้โดรฟินครับ
ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหมค่ะ
ถูกต้องครับโปเตโต้ครับ
บังเอิญ
ว่าฉันมีเธอ
ชื่อเพลง
เพียงพอ
เพียงพอค่ะ
เพียงพอถูกต้องครับต่อด้วยโบสุนิตา
เธอ
มองฉันเป็นตัวจริงที่รักแท้หรือแค่เหงาค่ะ
ถูกต้องครับเบิร์ดธงชัยครับ
โอโอละ
นอน้องรอดีดีโอ้ละหนอ My Love ค่ะ
โอ้ละหนอ My Love ถูกต้องครับโบสุนิตาครับ
และหนึ่งในนั้น
ก็คือเธอคนหนึ่งในไม่กี่คนค่ะ
ถูกต้องครับไดโดรฟิน
เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสงไกลสนิทค่ะ
ถูกต้องครับโปเตโต้ครับ
ให้เธอแชร์ความช้ำในหัวใจมาให้แชร์ค่ะ
แชร์ถูกต้องครับเบิร์ดธงชัยครับ
บอกจางๆและควันคลาย
ชื่อเพลง
หมอกหรือควันค่ะ
ถูกต้องครับไดโดรฟินครับ
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน
สิ่งอื่นนั้นสิ่งสำคัญค่ะ
สิ่งสำคัญถูกต้องครับโบสุนิตาครับ
ฉันรู้เธอมีอดีตในใจ ฉันรู้ค่ะฉันรู้ค่ะ
ฉันรู้ถูกต้องครับเบิร์ดครับ
ไม่ทัน
สบาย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 ค่ะ
ไม่ทันนะครับไม่ทันสบายแต่ได้ทุกเพลงนะครับต่อเนื่องมาก สามารถทำไปได้ถึง 10 เพลงกิ่งกันนั้นนะครับมี 10 คะแนนแล้วครับ
เชิญด้านนี้ก่อนครับ มา
ไปยืนพักก่อน
ต้องสู้เขาให้ได้นะ
ต้องมาดูสองหนุ่มของเราจะสู้สองสาวได้ไหมนะครับ 60 วินาทีเช่นกันศิลปินเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จะเป็นใครบ้างขอให้โชคดีนะครับ พร้อมแล้วเตรียมตัว เริ่มครับแคลสครับ
ฉันรู้ฉันแทนเขาไม่ได้ขอเช็ดน้ำตาจากแคลชครับ
ถูกต้องครับ
เก่งมาจากไหนคือแพ้หัวใจของเธอ
ชื่อเพลง
แพ้ใจครับ
แพ้ใจถูกต้องครับออฟครับ
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังหมดแรงที่
แพ้
หัวใจครับ
ถูกต้องครับเอาชัดๆหน่อยครับ
ชีวิตแค่โดนทำร้าย
อกหักครับอกหักถูกต้องครับใหม่เจริญปุระครับ
พอคีแล้วแค่สุดขีดสุดฤทธิ์สุดเด็ดสุดฤทธิ์สุดเด็ดของ
ถูกต้องครับแคลสครับ
เฮ้ย one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเร
อยากจะบอกไม่ได้โรคประจำ
โรคประจำตัวครับ
ถูกต้องครับออฟปองศักดิ์ครับ
หยุดไม่ได้หรอกหยุดไม่ได้
ได้ขาดใจครับ
หยุดไม่ได้ขาดใจถูกต้องครับบอดี้สแลมครับ
ชีวิตมันต้องเดินตามหา
ความเชื่อครับ
ความเชื่อถูกต้องครับแคลสครับ
ก็มันหนาวใจจะขาด
หนาวจากแคลสครับ
หนาวแคลสถูกต้องครับบอดี้สแลมครับ
อีกเร็วเร็ว
ขอบฟ้า
ขอบฟ้าครับ
ขอบฟ้าถูกต้องครับใหม่เจริญปุระครับ
ดอกไม้กับแจกันครับ
ดอกไม้กับแจกันถูกต้องครับแคทครับ
สาวไทย
ทันเปล่าสาวไทยทันเปล่า
สาวไทยรู้สึกจะไม่ทันนะครับ ร้องไปได้ถึง 11 เพลงครับ
เฉือนนิดเดียวเชิญครับ
ทำให้ดิว
ด้านนู้นเลยครับด้านนู้นเลยครับ
11 คะแนนนะครับในขณะที่สองสาวของเรากิ่งกับนัทมี 10 คะแนนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับกิ่งกับนัทไปลุ้นโบนัส 5,000 ครับส่วนดิวกับฟลุกไปลุ้นโบนัส 10,000 บาท
เฉือนกันหน้ายาแดงผ่าแปด
ใช่แล้วครับพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกับน้องๆ The Star 5กันนะครับว่าเขาจะคว้าโบนัสของเราไปได้หมดหรือไม่ใน Master Key คู่หูคู่เพลงสักครู่เดียวครับ มาถึงช่วงโบนัสสะสมเงินรางวัลนะครับทีมที่มีคะแนนน้อยกว่าจะขึ้นมาร้องก่อนครับ
สุภาพ
เชิญสองสาวขึ้นมาก่อนเลยวันนี้นะครับสำหรับโบนัสช่วงแรกนี้ 5,000 บาทนะครับน้องกิ่งกับน้องนัทจะต้องประชันกับน้องกล้วย The Singer นี่
ว่าใครจะแน่
อ้าวเรามี4เพลงให้เลือกกันต่อไปนี้นะครับ 1ฤดูรัก 2ความสุข 3ใครสักคนและ4อย่างน้อยครับ
ฤดูรักค่ะ
ฤดูรักนะครับเอาละครับจะเป็นอย่างไรวันนี้พบกับน้องกล้วย The Singer
ครับผม
จาดัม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 จาดีดาดา จาดีดาดา จาดัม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 จาดีดาดา จาดีดาดา วันที่ฉันได้พบเธอก็เหมือนว่าโลกใบนี้มันเริ่ม หมุนไป หน้าหนาวจะหนาวสักเท่าไรหน้าร้อนจะร้อนสักแค่ไหนก็ไม่เคยสน เพราะทุกวันที่มีเธออยู่ ก็ไม่รู้ ฤดู อะไร ฉันรู้แต่ว่าใจ ฉันมีเธอ มีเธอเป็นฤดู แห่งความรักฤดูที่ทำให้โลกนี้สดใส มีเธอเป็นฤดูที่ใคร ก็คงไม่เข้าใจ เธอหากไม่ลองเปิดหัวใจ ให้รักเธออย่างฉัน
ยอดเยี่ยมมาก
และสองสาวของเราน้องกิ่งกับน้องนัทนะครับก็สามารถร้องได้ถูกต้องรับโบนัสสะสมไว้ 5,000 บาท
ด้านล่างก่อนนะครับ
สองหนุ่มขึ้นมาบ้าง
มาเลย
ดิวกับฟลุคขึ้นมาเลยนะครับเหลืออีก3เพลงให้เลือกนะครับความสุขใครสักคนและอย่างน้อยครับ
ให้ดิวเลือกดีครับ
อย่างน้อยแล้วกันครับ
อ้าววันนี้ฟลุคกับดิวนะครับก็ต้องมาประชันเจอกันนะครับเพลงนี้กับออส The Singer โบนัส 10,000 ครับ
มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์ แตกต่างกับฉันที่มองว่ารัก คือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันนั้นก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรที่นั้นโดยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มีความหมายมากมายจริงๆ
โอ้โหและแล้ววันนี้นะครับดิวกับฟลุคก็ร้องได้ถูกต้องหมดเพราะซะด้วยรับโบนัสเพิ่มมาอีก 10,000 บาท
โอ้โห
มาถึงช่วงท้ายรายการและก่อนอื่นวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับน้องกล้วยและน้องออด The Singer ครับ
วันนี้หมดเวลา
ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับ
เอาวันนี้หมดเวลาครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่แล้วกัน
ครับวันนี้ลาไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Master Key.